สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวจะไปเกี่ยวข้าวรับจ้างค่ะ สี่คนห้าคนพี่น้องเอ้ย เฮาจะไปกันเนาะ แม่ต้ายังบ่มาอยู่ อีน้องเช็คอีกดู อีน้องเอ้ย ไวๆ ได้ไปก่อนนะนี่ ไปทาได้นี่ เออ 8 โมงยังบ่ได้ฮอดหน้างานอยู่ ไผสิอยากฮับบ่แนวนี้นะเฮ้อ สวย 8 โมง 9 โมงจะไปนะหึ บ่ สมภาพคือเป็นโค้ชจากซี่หึ 8 โมงยัง โอ้ย ช่างมันเด้ ช่างมันเด้ โอ้ย หนูบ่ได้กินน้ำจักขวดเด้อค่ะ
มากิน มากินดีแล้ว แล้วจอยล่ำหมดประตู
คุณแม่เลี้ยงเมื่อวาน คุณแม่ทั้งอันนั้นเลี้ยง
ตรงลัง
บ่หับเอ้ยนอนล่าสุด
ขับรถอยู่ประจักษ์
จักเด้
สงสัยกำลังเหยียบร้อยมา
โทรหาแม่ตา เฮาจะไปเกี่ยวข้าวรับจ้างพี่น้อง อาจสิบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งในบริเวณบ้านเฮา
นี่ก็มันแดดแห้งนี่ก็เป็นตาเกี่ยวอยู่ เฮาย่านแต่เฮาลงแล้วเฮาย่านพุ้น
มึงน่ะ กูบอกว่าคันแล้วมึงจังลง
นี่นะ ว่ามีแต่กำลังตี้มา เพิ่นสิเห็นแต่เสาเฮือนเฮ้อ เพิ่นบ่มีแต่กำลังก็ได้ดอก แล้วเบิ่ง 8 โมงแหละ
ว่าเพิ่นว่านี่ตาตี้อันนี้ว่าซ้ำ มึงเอาไปหยังจักตีบก็ดี ตีบเดียว โอ้ย จะแม่นสาดมันดี
เออ เอาติ๊บใหญ่ไปเลย อันเดียว
นี่นะ ติ๊บขาวยังติ๊บหนึ่ง
ตาไปโหลดได้ตอนเที่ยงเมียดำมันสิพาหางมหอยอยู่ ตาใหญ่ขนาดเฮ้ยจอย
กระต่าไปเพื่อน ตาใหญ่เลย ล่าสุดถือกระต่าใหญ่เลยครับพี่น้อง เอ้า เกลนี่ก็ซื้อกระต่า เกลนี่ก็ได้
ครับ
ยัน
นี่เหลือแต่ใบเหี่ยวนะ
หาเงินมาแล้วก็กินนะ
บ่แล้วผัดนอนน้ำพอว่าบ่แล้วผัดนั่น
เออ บ่ได้ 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 อันนี้บ่ได้ บ่ได้ อันนี้บ่ได้
หึ ไปใกล้แม่มันหรอก สองคนแยกทุกที่ใบใหญ่เลย
ไปเด้อ ไปเด้ๆ
อ เอาไวๆ ไวๆ
บ่
ลาวบ่ได้ไป
ก็คือว่ามากินข้าว สิไปเกี่ยวข้าว สิไปเกี่ยวข้าว
ไป กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่
ไปนำกันบ่
ไปบ่
นี่ไง เคียวเขาเอามาแล้วเนี่ย
หาปลาก็สิเบิ่งงัวกับควาย
นี่เขาเอาเคียวมาของเขามาแล้วเนี่ย
เออ
ห่วงงัวห่วงควาย ได้เบิ่งหมู่ไปแซวๆ บ่อยากไป ขี้ขลาด
นี่ไง นี่เขาเอาเคียวของเขามาแล้วเนี่ย กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า
ลาวบ่อยากไป พ่ออยากไป ลาวว่ามากินข้าว
ไปผัว
เปลี่ยนชุดอยู่
เออ
บ่จ้างเพิ่นหาเอาอยากไป
ไป ไป เตรียมตัวหากัน
ป้าดำบ่เอาบ่เนาะ ป้าดำบ่เอาบ่เนาะ พอได้เงินซื้อขนมของเขา
เออ จ่อย มาแต่เอ็มร้อย
พอมีงาน
จ่าย
คือบ่ขาย
มาแลกมาจ่ายกู
รอสิ
ไปหาคนมัด
อ้าว จะโตกับมาแลกมากับเกี่ยวกับแลกก็มาจ่ายอีกแหละขวดหนึ่ง
ไม่เอา หนูไม่เอา หนูมีแล้ว หนูมีน้ำแดงหนูแล้ว ไม่กินอันนี้
เออ มึงมาไปสองขวดอีกจ่อย 30 บาท
30 บาท
อ๋อ อย่าให้น้อง อย่าให้น้อง
นี่ว่าจะกายรถไว้เปล่า
ยังรออาสินมันพี่น้องเอ้ย
เกียร์บาซิน เกียร์อันนี้อันเล็กเนี่ย เกียร์ไม่เป็นรถตามยาวนะ
จอกแตกอยู่ไสบัดนี้ ให้บักดุยมาเอาหาวะ กี่อันแล้วเคียว เราครบสี่แล้วเหรอ เออ สี่อัน
ไปพันแพงยัง เสียง เสียง เสียงสิ โอ้ย
นี่ ไป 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 สายแล้ว บอกแม่ต้าเด้อว่าไปถ่าเฮือนแม่น้องดำ
โอ้ย ไปเกี่ยวถ่าแล้วมันสายแล้วเขาสิบ่รับ สบายดี
เออ ยังสวนบ่
ไป
สภาพมันสิไปเกี่ยวข้าว โดบซะก่อนอันนี้นะ มึงโดบจักเทื่ออะไรมื้อนี้นะ
ยังเพิ่นดกข้าง
ดิ้งก่อนแล้วค่อยไปนะ ไปพี่น้อง ไปเจอกันหน้างานพู้นแหละ หน้างานก็เจอกันเฮือนยายใจวัดบ้านนองซิโนเนาะ เอาไว้ เอาไว้ นี่ ขวดมันถือไปยังสบัดนี้ พี่น้องเอ้ย สามสี่คันรถไปนำกันเนาะ เดี๋ยวเราพูดอีตาดาวมึงไปหากู มันไปผู้เดียวไปเด้งตลอดไว้นี่ อีแคทไปก่อนนะพี่น้อง คนน้ำกูสิบ่ตกบ่อิเพื่อน น้ำกูสิบ่เหี่ยที่บ่ ทางไปก็ได้พี่น้องเอ้ย ทรมานชิบหายเลยทางก็ได้ ทางยามนี้เนาะ จะไปหาเกี่ยวข้าวกันนะคะ เสียงก็ยังบ่เซาอยู่พี่น้องเอ้ย เสียงเป็นหวัดแหบเบิด เสียงก็ได้ ไปปากช่องเมื่อวานตอนไปก็ยังเสียงดีๆ อยู่ บัดขามาปุ๊บ เบิดตึบขามา เสียงก็หายเลยบัดนี้ บ่มีฮอดเสียงเว้า เมื่อคืนนี่จะบ่มีเสียง เมื่อคืนนี่ ตื่นมาเมื่อเช้ายังไคแน่ บ่ได้กินน้ำอุ่น แถมกินน้ำเย็นลงไปตื่มอีก หาอยู่ไสวะบัดนี้นะ สิไปหาเกี่ยวข้าวรับจ้างพี่น้อง 8 โมงแล้วก็ออกแต่เฮือน อะไรจะขนาดนี้ หาอยู่ไสล่ะหึ แจวัดทางใดบัดนี้หึ อยู่ทางใด พี่น้องมันไปทางใดวะ แคทมันลงลุ่มบ่ เออ ถ่ายให้เพิ่นบ่ ไปทางใด เถียงทางใด
ไป ไป
บ่ ฮะ ฮอดไวก็ฮอดติ รถก็มีบ่ขี่ ไปยัง ไอ้ดำละฮู้อยู่ดอก หาไปก่อน
ไปขายก็ได้เทียบบักโลกนี่
เถียงไผก็เถียงดอก กายก็กายติ ไอ้ดำนั่นน่ะสิฮู้อยู่ ไอ้เหม็นคือรถอีเหน่านี่เด้เนาะ มันบ่ได้ใส่น้ำมันลีนบ่วะ ทางไปยามนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าฝนตกเนาะก็สิเปื้อนๆ แน่ แห้งแน่ โอ้ย โอ้ย ท่งนี้เขาก็แล้วแหละ ท่งนี้นะ บรรยากาศทางไปพี่น้องจ้า โอ้ยเนาะ มื้อนี้บ่จะได้ลงคลิปจักโมงเด้อมื้อนี้เด้อ ลาวว่าย่างไปใกล้ๆ ในเถียงบ่าวโล่ ใช่แหละ เถียงหลังใด ค่าจ้างวันละ 200 เถียงหลังใด เอาไว้หลังนี้บ่ หลังใดแล้ว หลังนี้บ่แม่นดอก เขาบ่ได้ไล่แล้วนี่ พู้นเถียงหลังเทิง คันแม่น อันที่สิย่างไปก่อนเนาะ เย็นตอนนี้เนาะ อาดมาถ่ายอยู่เฮือนใกล้ๆ โอ้ย เจ้าของย่าง เฮาแฮ่งก็บ่จักเถียงนาเขาอยู่ ขับรถมือเดียวเลยพี่น้อง ระมัดระวังสุดๆ เลย เอ้ย เพื่อนเอ้ย สิพากันลงข้างทางแล้วแนวนี้นะ คันรถคออ่อน รถคอแข็งก็โอ้ย ขับยาก คออ่อนแค่ไหนพี่น้อง มันอวยง่าย อ้าว ฝนตก ฝนตกค่ะพี่น้อง อ้าว ฝนตก
ตกเด้อ
สิตกบ่แฮงดอก ตกก็ได้
นี่ตกเถียงนา
เถียงหลังใดเหรอ อ๋อ นี่เคยลัดไปบ้านนาการอยู่พี่น้อง เส้นนี้นะ อ้าว ล่าสุดสองอัน ลุงน้าเซียนพากันลงข้างคลองนะคะ อ้าย คุณอาวิ่งเลขไหนอะ คุณอาวิ่งเลข 3 สเตอร์มันเหี่ยนแฮงในรถคันนี้นะ โอ้ย ทางไป อันนี้เส้นนี้จะลงบ้านนาการ เส้นนี้นะ ฟ้าป่านี่ไปก็เป็นบ้านนาการแล้วพี่น้องเอ้ย ไอ้เพื่อนบ่ขึ้น <laughs> ใส่เลข 2 ก็ยังบ่ขึ้น
ค่ะ มาด้านซ้าย
หลังใด หลังใด เถียงบ่าวโก้ว่าซั่น หลังใดก็ หลังใด แต่หน้าแต่วายคนเอ้ย ให้ขับรถ อันนี้อยู่นี่ ให้ลงไปสวนมันอีกบัดนี้นะ
อันนี้อะเถียงลาวเนี่ย เถียงลาว
ป้าขี่รถไปสวนมันพุ้นบ่ ไกลเติบ โอ้ my god ไม่ไหวจริงๆ โอเคพี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้วบัดนี้พี่น้อง
เอื้อยมาฮอดรถกะหัว
เออ ซาแมนซา
อีกประมาณ 120
นี่บ่น่าแล้วนะ โอ้ย
หมอดำแล้วเสียซอยทั้งสอนนำกัน
คือบ่หลายแท้น้อยเดียวหนึ่ง แล้วแต่ยามเช้านี่บ่จักนี่ โอเคพี่น้องลง โอเค บัดนี้เฮาก็สิได้ลงแล้วพี่น้อง เก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้ อันนี้คือนาลาวเนาะ ยายตอดน่ะย่างมาจากจำได้สิฮอด แล้วย่างลัดแล้วว่ายายตอดนี่ หอยไว้ อีเพื่อนหอยในงานี่ งานี่ นี่
เข้าประตูนี่
เออ ชบใช่ ชบใช่
ขี้ต้มอย่างก็ใส่บุตร
แตนตอดระวังเด้อ
โอ้ แตนตอดระวังเด้อ
ตะหน่ายเนาะ เฮ้ย ลมก็บ่มีปะเอื้อย
อีหยังของมัน มันสิหัก
ขี่ลงมาแม่นหั่นนะ
โอเคพี่น้อง หมาบ่เฮ็ดหยังดอก ไปลุง กระแจรถนี่ถือไปนำบ่ ย่าน
ปาไว้ในกระต่า นี่ไปเอาดอก
นี่สิปาไว้กระต่านี่
นี่นะ เขาอันนี้นะ
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องเลย อีเพื่อน ถุงมือกูนะมึงบ่